รถไถมือสองประจำเดือนนี้ครับ ตั้งแต่รุ่นใหญ่จนถึงรุ่นเล็กมากมาย
และนี่ก็เป็น 135 แรงครับ รถไถใหญ่ยักษ์ติดแอร์ของทางคูโบต้าครับผมสนใจยังไงก็ลองติดต่อทักทายเข้ามาได้ครับสำหรับรถฟอร์ดราคาเพียง 25,000 บาทครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับพบกับผมเซลปอนด์ซอนคูโบต้าอีกแล้วนะครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วงอัปเดตรถไถมือ 2 ประจำเดือนตุลาคม 63 ตามต้นคลิปเลยครับ ก่อนก็จัดเรียงรถไถมือ 2 ประจำเดือนนี้ครับ ตั้งแต่รุ่นใหญ่จนถึงรุ่นเล็กมากมายหลากหลายรุ่นนะครับก็ลองติดตามดูครับว่ามีคันไหนที่เข้าตาต้องใจมาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาพร้อมหรือยังครับ
Okay.
ถ้าพร้อมแล้ว เรายังไม่พร้อม <laughs> ทุย What? พร้อมแล้วก็ไม่เป็นการพูดพร่ำทำเพลง ไปชมกันเลยครับผมกับรถไถมือสองประจำเดือนนี้ครับ ไปชมกันเลยไปเย้
และคันเปิดประเดิมคันแรกของคลิปนี้ครับเป็นรุ่นใหญ่ยักษ์ครับยักษ์ใหญ่135 แรงครับ M135 บวกใบมีดบวกผานอีก1ตัวครับเป็นรถปี 60 ชั่วโมงการทำงานอยู่ 1,966 ชั่วโมงครับคุณผู้ชมราคาอยู่ที่ 1,780,000 บาทครับดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 110,000 บาทครับ คันนี้ครับ ผ่อนสูงสุดได้ 6 ปี ถ้าเป็นรายปีครับงวดใหญ่อยู่ที่ 395,633 บาทครับมีงวดย่อยเดือนละ 3,000 ส่วนถ้าเป็นรายเดือนนั้นตกเดือนละ 32,240 บาทครับนี่ครับสำหรับรุ่นใหญ่ยักษ์ตรงนี้เอาไปเลยสะใจครับ M135 แรงที่สอบถามกันเข้ามาครับคันนี้มาแล้วครับนานๆมาทีของอย่างนี้มีมาไม่บ่อยใครสนใจก็ทักทายติดต่อเข้ามาเลยครับจัดเลยเย้ คันนี้ครับคุณผู้ชมครับเป็นรถ M108S ครับบวกใบมีดบวกผาน1ตัวครับรถคันนี้เป็นรถปี 58 ครับชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 2,781 ชั่วโมง ราคาอยู่ที่ 1,080,000 บาทครับนี่ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 40,000 บาท จัดเลยจัดเลยผ่อนสูงสุดได้ที่ 6 ปีครับ ถ้าเป็นรายปีแล้วงวดใหญ่จะอยู่ที่ 233,933 บาทครับมีงวดย่อยเดือนละ 3,000 บาทครับถ้าเป็นรายเดือนนั้นจะตกเดือนละประมาณ 20,000 กับอีก78 บาทครับคุณผู้ชมครับ คันนี้รุ่นใหญ่ๆเลยสนใจทักมาครับ เย้ สำหรับรถคันนี้ครับคุณผู้ชมเป็นรถ mu55 ครับ55 แรง 5501 นี่บวกใบมีดแล้วก็ได้ผานอีกหนึ่งตัวครับคุณผู้ชมเป็นรถปี 62 ชั่วโมงการทำงานอยู่เพียงแค่ 1,602 ชั่วโมงครับนี่ราคาอยู่ที่ 685,000 บาท ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 20,000 บาทแค่นั้นเองนี่ผ่อนได้สูงสุด 6 ปี ถ้าผ่อนเป็นรายปีงวดใหญ่อยู่ที่ 137,683 บาทคุณผู้ชม มีงวดย่อยเดือนละ 3,000 ส่วนถ้าจะผ่อนเป็นรายเดือนนั้น เดือนละ 12,838 บาทครับผม ถ้าสนใจก็ติดต่อทักทายเข้ามาได้นะครับสำหรับ mu55 ตัวนี้ จัดเลยเย้ สำหรับรถคันนี้ครับคุณผู้ชมครับเป็น 50 แรงติดอุปกรณ์พิเศษครับนั่นก็คือคีบอ้อยและที่ยิ่งกว่านั้นครับคันนี้เป็นรุ่น VT ขยับล้อได้ด้วยนะครับก็จะมีตัวคีบอ้อยแล้วก็บวกใบมีดด้านหน้าด้วยนะเป็นรถปี 60 ครับชั่วโมงการทำงานอยู่เพียงแค่ 1,000 กับ 54 ชั่วโมงครับ ราคาของคันนี้อยู่ที่ 595,000 บาทครับดาวเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ 35,000 บาทคุณผู้ชม ผ่อนได้สูงสุด 6 ปีครับ ถ้าผ่อนเป็นรายปีค่างวดรายปีอยู่ที่ 121,733 บาทครับมีงวดย่อยเดือนละ 2,000 นี่และถ้าจะผ่อนเป็นรายเดือนนั้นตกเดือนละ 1,811 บาทเท่านั้นเองครับคุณผู้ชมครับถ้าสนใจคันนี้ยังไงเอาไปใช้งานยังไงก็ติดต่อทักทายเข้ามากันได้นะจ๊ะสำหรับ 50 แรงติดคีบอ้อยและใบมีดคันนี้
Okay.
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันครับของ 50 แรงติดอุปกรณ์พิเศษคีบอ้อยครับได้ใบมีดไปด้วยนะครับผมปีรถอยู่ที่ปี 62 ชั่วโมงการทำงานเพียง 882 ชั่วโมงเท่านั้นเองครับคุณผู้ชม ราคาอยู่ที่ 635,000 บาทครับดาวเริ่มต้นอยู่เพียง 45,000 บาทนี่คันนี้ครับผ่อนสูงสุดได้ 6 ปี และถ้าเป็นรายปีงวดใหญ่อยู่ที่ 29,433 บาทครับมีงวดย่อยเดือนละ 2,000 ส่วนถ้าเป็นรายเดือนนั้น รายเดือนตก เดือนละ 11,390 บาทครับคุณผู้ชมครับถ้าสนใจเอาไปใช้งานในการคีบอ้อยก็ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการพิจารณาครับผม สำหรับรถคันนี้ครับเป็นรถ50แรงบวกใบมีดบวกผาน1ตัวครับปี59ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 2,253 ชั่วโมงครับ ราคาอยู่ที่ 525,000 บาทครับดาวเริ่มต้นเพียงแค่ 45,000 บาทเท่านั้นเองครับผ่อนสูงสุดได้6ปีงวดใหญ่อยู่ที่ 101,200 บาทครับมีงวดย่อยเดือนละ 2,000 ส่วนถ้าสนใจจะผ่อนเป็นรายเดือนนั้นก็ตกเดือนละประมาณ 9,267 บาทครับคุณผู้ชมครับซึ่งสำหรับ50แรงมือ2นั้นทางร้านเราก็มีมากมายหลากหลายคันครับหลากหลายราคาขึ้นอยู่กับสภาพปีรถและก็ชั่วโมงการทำงานครับตรงนี้ก็ยกตัวอย่างมาให้ดูสักคันหนึ่งก่อนครับเลือกราคาถูกๆประหยัดประหยัดมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันก่อนนะครับ
Okay.
ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดดูก่อนได้ครับ และคันนี้ครับคุณผู้ชมครับเป็น40แรงครับ L4018 บวกใบมีดบวกผาน1ตัวครับคุณผู้ชมรถปี 62 ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 1,799 ชั่วโมงครับราคาตัวนี้อยู่ที่ 450,000 บาทดาวเริ่มต้นเพียงแค่ 40,000 บาทเท่านั้นเองครับผ่อนสูงสุดได้ 6 ปีนี่ถ้าเป็นงวดรายปีจะอยู่ที่งวดใหญ่ 83,233 บาทครับและมีงวดย่อย 2,000 บาทส่วนถ้าอยากจะผ่อนเป็นรายเดือนนะครับจะตกเดือนละประมาณ 7,915 บาทเท่านั้นเองครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นตัวอย่างเล็กน้อยของ40แรงครับซึ่งก็มีมากมายหลากหลายคันครับผมสนใจราคาก็แตกต่างกันครับก็ลองทักทายมาได้นะครับผม
Okay.
โอเคแล้วเจอกัน เย้ และคันนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ถามหากันมามากพอสมควรครับเพราะเนื่องด้วยราคาที่ประหยัดนะครับแล้วก็เริ่มหายากขึ้นไปทุกทีครับสำหรับ36แรงตัวธรรมดานะครับบวกใบมีดแล้วก็ได้ผานอีกหนึ่งตัวครับเป็นรถปี55ครับ รถคันนี้เข็มไมล์ชำรุดนะครับแต่ว่าเข็มไมล์ค้างอยู่ที่ 2,758 ชั่วโมงคุณผู้ชมราคาอยู่ที่ 210,000 บาทครับ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 90,000 บาท ตัวนี้ผ่อนสูงสุดได้เพียงแค่ 3 ปีคุณผู้ชมงวดรายปีจะอยู่ที่ 73,333 บาทครับ และมีงวดย่อยเดือนละ 2,000 นะถ้าเป็นรายเดือนจะตกเดือนละประมาณ 7,486 บาท ส่วนถ้าสนใจจะซื้อเป็นเงินสดก็ลดลงมาได้อีกครับ ประมาณ 200,000 ปลายๆครับ ยังไงก็โทรมาสอบถามดูก่อนได้ครับ และคันนี้ครับคุณผู้ชมครับเป็นหนึ่งในรถที่ถูกสอบถามกันมามากมายเลยครับคุณผู้ชมก็คือรถไถฟอร์ดมือสองครับคันนี้ครับอ๋อเป็นรถที่ turn เข้ามานะครับ สภาพ ก็ตามที่เห็นเลยครับ ตัวนี้เป็นฟอร์ดบวกใบมีดบวกผานบุกเบิกอีกหนึ่งตัวนะครับ เราให้ไปครบชุดเลยนะครับรถปี 49 ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 4,112 ชั่วโมงคุณผู้ชม นี่ตัวนี้ ขายสดอย่างเดียวนะครับ ขายสดตามสภาพด้วยนะตามสภาพที่เห็นนี่เลยครับ ถ้าสนใจค่อยทักมาครับ ราคาอยู่ที่ 130,000 บาทครับคุณผู้ชมครับ ได้ตัวรถใบมีดด้านหน้า แล้วก็ผานบุก1ตัวนะ ถ้าสนใจยังไงก็ลองติดต่อทักทายเข้ามาได้ครับสำหรับรถฟอร์ด คันนี้นะครับผม มาดูคันนี้ครับรุ่นเล็กกันบ้างครับ ตัวนี้เป็นรถรุ่น B ครับ B21 นะครับหรือว่า 21 แรงตัวนี้นะครับได้โครงกันอ้อย 1 ตัวแล้วก็ผานอีก 1 ตัวครับคุณผู้ชมครับเป็นรถปี 61 ครับชั่วโมงการทำงานพิเศษครับอยู่เพียงแค่ 584 ชั่วโมงคุณผู้ชม ราคาตัวนี้อยู่ที่ 185,000 บาทครับ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 25,000 บาทเท่านั้นเองครับคุณผู้ชมผ่อนอยู่ที่ 6 ปี นะงวดใหญ่รายปีถูกๆครับเพียงแค่ 19,067 บาทครับงวดย่อยเดือนละ 2,000 นี่ ถ้าผ่อนเป็นรายเดือนก็ตกเดือนละประมาณ 3,000 กับอีก 89 บาทเองครับคุณผู้ชมครับสนใจทักมาได้เลยนะจ๊ะสำหรับรุ่น B 21 คันนี้ และแล้วคันนี้ครับตามปกคลิปเลยครับก็มาถึงแล้วครับคันนี้ก็คือรถไถที่มีราคาเพียง 25,000 บาทครับคุณผู้ชมครับฟังไม่ผิดครับใช่แล้ว 25,000 บาทครับเป็นรถคูโบต้าเก่านอกครับ L22 เป็นรถปี 46 ครับ อุปกรณ์ที่ได้ก็จะได้ตัวรถแล้วก็บวกผานอีก1ตัวครับคุณผู้ชม ดาวไม่ได้ผ่อนไม่ได้ครับเพราะว่าราคาแค่ 25,000 บาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมนี่ ขายตามสภาพด้วยนะถ้าสนใจก็ลองทักทายกันเข้ามาดูครับ รถคันเล็กนะ22แรงนี่ครับผานที่ได้ไม่ใช่ผานบุกไม่ใช่ผานพวงครับแต่เป็นผานตัวนี้ครับคุณผู้ชม เป็นผาน ยกร่องน่าจะเป็นร่องข้าวโพดนะเลือกไม่ได้ด้วยมีตัวเดียวนะ <laughs> เพราะว่าแค่ราคา 25,000 ถือว่าราคาไม่แพงเลยครับยังมีเงินเหลือติดกระเป๋าอีกเยอะแล้วค่อยเอาตังค์ส่วนที่เหลือไปซื้ออุปกรณ์อย่างอื่นเพิ่มเติมอีกได้นะครับสนใจยังไงก็ลองทักทายกันเข้ามาเลยจ้า
Okay.
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับรถไถมือสองที่เรานำมารีวิวกันในวันนี้ครับสนอกสนใจรุ่นไหนก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ด้านบนเลยแต่นี่ก็คือแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นครับเพราะรถไถของเรามีมากมายหลากหลายคันแค่ยกตัวอย่างมาให้ดูกันบางรุ่นราคาอาจจะไม่เท่ากันแม้จะเป็นรุ่นเดียวกันก็ตามครับเพราะว่าราคาของรถไถมือสองรวมถึงเงินดาวน์เนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับสภาพด้วยปีรถแล้วก็ชั่วโมงการทำงาน
Okay.
ดังนั้นถ้าอยากได้ราคาประมาณเท่าไหร่หรือเงินดาวน์ประมาณเท่าไหร่ลองโทรมาปรึกษาดูก่อนถ้ามีตามที่ต้องการเดี๋ยวปอนจัดให้เลยและถ้าชอบการรีวิวรถไถมือสองมันๆสไตล์เซลปอนอย่างนี้ครับปุ่มไลค์ปุ่ม Subscribe กดไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ปอนอัพลงมาจากกดแล้วก็จะมีสัญญาณเตือนตรึ้งเด้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับแล้วดูเป็นคนแรกๆเลยและอีกหนึ่งช่องทางครับในการติดต่อสื่อสารกันเผื่อบางคนที่ไม่ได้เล่นไลน์นะครับก็จะมีแฟนเพจ Facebook เซลปอนออนซอนคูโบต้าครับสามารถส่ง Messenger ส่งรายละเอียดหากันทางนั้นได้นะครับและหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการพิจารณารถไถมือสองที่จะเหมาะกับคุณผู้ชมนะครับผมโอเคครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับคลิปวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าเย้ เป็นอย่างไรบ้างครับดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอสนุกๆอย่างนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe ไปเลยตรงนี้ก็ได้นะตรงนี้นะครับผมติดตามไว้เลยนะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับกระดิ่งนี่สำคัญมากเลยครับเพื่อนๆครับในการที่เราจะได้เจอกันตรงนี้ครับเพราะไม่รู้ว่าเราจะออกคลิปใหม่ตอนไหนนะครับนี่อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เลยจะได้เป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงมาครับคุณผู้ชมครับกดเลยนะกดเลยนะกดหรือยังกดหรือยัง กดยัง กดเลยนะโอเคดีมากๆแล้วก็ดู Facebook นะก็อย่าลืมกดไลค์ไว้เลยนะครับนี่เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับมีคลิปดีๆแล้วเจอกันเลยบ๊ายบาย